จากรายการสแกนปั๊บรับโชคสุดฟินปี2ฮะ จากรายการสแกนปั๊บรับโชคสุดฟินปี2ฮะ
สวยเหลือเกินอยากให้ ชี้แม่เจ้า ที่มีลูกตี ก็บ่มีพี่ บุญใดใด ส่วนตรง องค์เอวมีอลังการสร้าง
เอางั้นเลยเอางั้นเลย
น้องแม่มีของรางวัลไหม
เอา 1 โลก็เอาใช่ไหม
ขอเรียนเชิญคุณวรเชษฐ์เจริญพันธ์นะคะ ผู้จัดการกลุ่มธุรกิจเมล็ดพันธุ์พืชไร่นะคะ กล่าวต้อนรับเกษตรกรนะคะ แล้วก็กล่าวถึงรายการสแกนปั๊บรับโชคสุดฟินปี 2 นะคะ แล้วก็จะมีรายการปี 3 เดี๋ยวเรียนเชิญคุณวรเชษฐ์เลยค่ะ
ในวันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้า ไม่มีทางท่านลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนแปซิฟิกนะครับ ผมชื่อวรเชษฐ์เจริญพันธ์ครับ ปัจจุบันเนี่ยดูแลในส่วนของเป็นผู้จัดการ กลุ่มเมล็ดพันธุ์พืชไร่ครับ ซึ่งมันจะมีข้าวโพดข้าวฟ่างทานตะวัน ในส่วนของรายการวันนี้เป็นรถไถนะครับ เป็นรถไถ มี 6 รางวัล และวันนี้มอบรถไถคันแรกนะครับ ที่ตาก นะครับ ลูกค้าในเขตตากกำแพงเพชรสุโขทัย รถมอไซค์ไปแล้ว รถไถมาแล้ว ปีหน้าอยากได้จำนวนมากขึ้น เราก็เลยปรับโปรแกรมนะครับมาเป็นสแกนปี3นะครับสแกนปี3มอเตอร์ไซค์จับทุก 2 เดือน จับตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับ เรามอบโชคเดือนละ 2 คัน เดือนละ 2 คันต่อเนื่อง
ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ในฝั่งของข้าวโพดไร่นะคะ ขอเรียนเชิญคุณสุรเดชฟุ้งสุขนะคะ ขอเรียนเชิญมาแนะนำพันธุ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ส่วนใหญ่นี่เป็นอำเภอบ้านตากกับสามเงาใช่ไหมครับ ในส่วนของผมนะครับ จะรับผิดชอบเกี่ยวกับงานด้านทดสอบพันธุ์ข้าวโพดไร่นะครับ ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่พันธุ์ที่เราเห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ ที่ในพื้นที่นี้ใช้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 789 ใช่ไหมครับ 339 และอีกตัวหนึ่งที่เริ่มปลูกเข้ามาคือตอง9ใช่ไหมครับ
ทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ขอเรียนเชิญน้องเม่นนะคะ วัฒนาคำเกิดค่ะ
โอเคครับแล้วก็สำหรับแปซิฟิกครับก็ยังขายอยู่ในตลาดเหมือนเดิมครับนะครับ ก็ในฤดูกาลนี้ก็มีส่วนของ 339 789 แล้วก็มีในส่วนของตอง9ซูเปอร์มาก็คือที่มาโชว์ในแปลงนี่เองนะครับ ก็ในส่วนของราคานะครับ วันนี้ ก็ราคาก็มีราคาพิเศษมาสำหรับ ตอง9ซูเปอร์อย่างที่ว่านะครับ ปีนี้ รุ่นที่ผ่านมาเลยซื้อในกล่องประมาณ 3,000 บาท ถูกไหมครับ 3,000 บาท ก็ยังสามารถเป็นราคานี้อยู่ ส่วนในส่วนของ 789 และตอง9นะครับขนาด4หุนบ้านเรา4หุนปีนี้ยังไม่ขาดนะครับ ก็บ้านเรายังปลูกถึงประมาณกลางเมษาเนาะก็ยังไม่ขาดก็สามารถซื้อได้ณจุดจำหน่ายครับอย่างบ้านตากเนาะบ้านตากแม่สลิดก็มีวิลาวันการเกษตรนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ วังหมัน ก็วังหวายก็เป็นพี่ออสครับพี่ออสออสการเกษตรครับผมแล้วก็วังหมันก็มีลานพี่โด่งนะครับแล้วก็ วังไคนะครับผมก็มีแล้วก็ส่วน2กตก็สามารถซื้อได้นะครับ789 4หุนเรายังมีนะครับถ้าไม่มีสกิดมาครับมีแน่นอนนะครับ
วันนี้เอามา 3 ตัวคร่าวๆเนาะก็จะอยู่ตรงนี้เป็นตัววัชราค่ะ เป็นยาน็อกหนอนในข้าวโพดนะคะ คือเป็นตัวโนวาลูรอนหรือว่าเป็นยาคุมไข่ คือเรียกได้ว่าใช้ 2 ตัวคู่กัน จะตัดวงจรทั้งหมดของหนอนเลย ตัวกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะคะ หรือว่าเป็นยาที่ฆ่าหญ้าไล่ล่อง
ได้เวลาสมควรแล้วมีใครอยากเห็นหน้าผู้โชคดีเจ้าของ นี้บ้างคะ
เยี่ยมจริงๆ
ครับผมนายชนาวินบัวสวัยนะครับเป็นเกษตรกรอยู่อำเภอสามเงาจังหวัดตาก ปลูกข้าวโพดอยู่ที่บ้านคลองไม้แดงครับ ใช้พันธุ์789เป็นหลักครับรองลงมาก็339ปีนี้น่าจะ 90 ถึง 120 ใบนะครับประมาณนี้ครับทันทีที่เจ้าหน้าที่โทรมาหานี่ก็ตกใจนะครับแต่ว่าแกคุยแล้วแกก่อนจะบอกสักพักนึง <laughs> ก็เลยแต่ก็แอบดีใจครับตื่นเต้นมากๆครับได้ข่าวว่าเป็น1 ใน 6 คันนะครับนอกจากเมล็ดพันธุ์แปซิฟิกเนี่ย จะค่อนข้างเป็นที่1ในใจเกษตรกรพวกเราอยู่แล้วฮะโซนนี้คือไม่ต้องอธิบายเลยว่าดีเพราะฉะนั้นผมว่าแบบนี้เป็นการที่มอบโอกาส มอบความโชคดีให้เกษตรกรนอกจาก เมล็ดพันธุ์คุณภาพที่ดีแล้วก็ยังมี โอกาสในความโชคดีขอขอบคุณบริษัทมากๆเลยครับ ผมก็ขอเชิญชวนนะครับแปซิฟิกนอกจากเมล็ดพันธุ์กับคุณภาพผลผลิตต่อไร่แล้วเนี่ยโอกาสที่ดีที่แปซิฟิกมอบให้เรา สแกนง่ายได้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมหวังว่าบริษัทแปซิฟิกนะครับจะได้มา แจกรางวัลอย่างนี้ของเราในปีต่อไปและต่อไปในละแวกใกล้เคียงของทุกๆปีเพราะฉะนั้นผมเริ่ม เชิญชวนทุกท่านให้มาสแกนเยอะๆนะครับโอกาสที่เราใช้ ผลิตภัณฑ์แล้วเราสแกนง่ายทำเพียงไม่กี่ขั้นตอน นะครับเพียงไม่กี่ขั้นตอนเราก็จะได้จริงสแกนง่ายได้จริงเมล็ดพันธุ์ที่ดีขอขอบคุณมากครับ